สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแกะลองนะคะ EP สาม แล้วนะคะ สินค้าทั้งหมดที่กวางซื้อมานะคะ ตัวละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะว่าผิดไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทุกคนคือกวางอะกะสั่งชุดนี้มาเอ้ยอย่างน้อยมันต้องมีแบบว่าชุดที่แบบเรียบร้อยสักชุดในหนึ่งที่มันโป๊หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าชุดนี้คือโป๊ที่สุดแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะเป็นการแกะลองเสื้อผ้านะคะที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งกวางสั่งมาร้านเดียวเองนะคะ แต่ว่าสั่งมาแบบรวมกันหลายๆตัวนะคะ ถ้าแบบเราสั่งมาหลายๆร้านกลัวแบบว่ามันจะใช้เวลาแบบนานอะไรเงี้ยไม่เท่ากัน นี่นะคะเป็นสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่กวางสั่งมาจริงๆกวางสั่งมาหลายตัวมากแต่แบบมันดูแฟบมากเลยใช่ไหมสินค้าเนี่ยน่าจะมาจากประเทศจีนนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก็ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแกะลองให้ดูกันเย้ ไปเดี๋ยวกวางขอเปิดแอปไว้เช็คราคาก่อนนะคะอ๋อกวางสั่งใน Shopee นะคะแต่กวางจะแปะที่ร้านไว้ให้นะคะ ลืมบอกอีกแล้ว <laughs> คือกวางจะบอกว่าเอออยู่กับกวางมันก็ต้องเป็นไงสินค้ามันก็ต้องถูกและดีนะคะ เพราะว่าสินค้าทั้งหมดที่กวางซื้อมานะคะ ตัวละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะว่าผิดไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะไปค่ะถึงเวลาแกะ นี่กวางซื้อนี้มาด้วย ที่แปะหน้าอกนะคะ คือกวางคับทีสามสิบหกนะคะแต่จะลองไปแปะแล้วก็จะมาใส่ชุดพวกนี้แล้วก็จะบอกนะคะว่าดีหรือไม่ดี ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ห้าสิบสามบาทนะคะ เป็นที่แปะ เดี๋ยวกวางไปแปะก่อน โอเคมาแล้วนะคะ ทุกคนกวางลองแปะแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้แบบไม่ได้ใส่ชุดชั้นในนะคะ คือแปะอันนั้น คือกวางจะบอกว่าอันนี้ถือแบบว่ายังโอเคอยู่นะคะ เพราะกวางเคยซื้อที่แบบแปะแบบนี้มาแล้วคือแบบไม่อยู่เลยอะทุกคนมันแบบมันหลุดออกไปเลยแบบแปะปุ๊บหลุดออกไปเลยแต่นี้ยังอยู่นะคะ ถือว่าแบบโอเคใช้ได้ เราจะมาลอง ชุดว่ายน้ำหรือเปล่าเธอ ชุดว่ายน้ำหรือเปล่า สีฟ้านะคะ ตัวแรกมาก็ปังเลยนะคะ ปังกันไปเลยข้างหนึ่ง เป็นแบบว่าคล้องคอแล้วก็มาเชือกที่หลัง ตัวนี้เป็นผ้าแบบว่าผ้ายืดๆแล้วทุกคน อารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยอะนี่นะก็สั่งไซส์ M มา เพราะว่าไซส์อื่นหมดนะคะ แต่ก็แบบมันเป็นแบบมัดไง ก็เลยไม่ได้ซีเรียส โอเคเดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะคะมาแล้วนะคะทุกคนใส่เป็นแบบว่าบิกินี่ได้เลยนะคะทุกคนแบบใส่แบบไปทะเลแบบไปชุดว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอะนี่นะข้างหลังเป็นแบบว่าเป็นบูเป็นบู เป็นโบให้ผูกนะคะ ซึ่งกวางแบบว่าผูกเองอะไม่เห็นก็เลยแบบแปลกๆเบี้ยวๆหน่อยนะคะ น่ารักนะคะทุกคนแล้วแบบเอ้ยเข้าทรงผมเวอร์ แบลไปเลยอะมาที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะคะคลิปนี้มันอาจจะแบบแปลกๆหน่อยเพราะว่าแปะที่แล้วกวางก็ยังไม่ชินมุมยังไงก็ไม่รู้หามุมไม่ได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ สีชมพูนี่แล้วกัน ติดมือหลายรอบ โอเคเราไปเป็นสีชมพูหวานแบบชมพูนมหวานแหววนะคะผ้าบางมากเวอร์นะคะ พยายามจะแบบแต่งสายฝอแล้วแต่ออกมาแบบว่าไม่ฝอเท่าไหร่ เอ้ยตัวกระติกลิดเวอร์อันนี้ไซส์ M นะทุกคนกวางสั่งไซส์ M มาแบบว่าทุกตัวนะเพราะว่ากวางรู้จักรอบอกไงว่าแบบต้องใส่ไซส์ M อะไรเงี้ย detail มันเป็นอย่างนี้ มันแบบว่าทำเหมือนมันกลับตะเข็บอะเออแล้วกวางก็แบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปมาอย่างนั้นคือจริงๆคือมันเป็นอย่างนี้อารมณ์เหมือนผ้าตัดไม่เสร็จเหมือนผ้ากลับตะเข็บอะไรอย่างเงี้ยเออเก๋นี่นะกวางสั่งไซส์ M มาให้ดูไซส์ M นะคะ made in China นะคะ โอเคเดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะคะ ตัวกระจิ๋วเดียวเองแย่แล้วใส่ได้ไหมเนี่ยช่วงนี้คือกวางแบบว่าตัวบวมขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้คุมน้ำหนักเลยอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นนะคะก็อาจจะใส่เสื้อผ้าได้แบบว่าไม่น่ารักเท่าแบบว่าคลิปแรกนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนเออก็จะว่าถ้าอยากได้ก็ไปหาตามกันดูได้นะคะแต่ตัวนี้กวางแบบน่ารักนะกวางชอบแต่ว่าใส่ไปไหนก่อน ใส่ไปว่ายน้ำได้ไหมได้แหละไป แอบจะแบบว่าปล่อยๆนิดนึงตัวนี้บางนะคะให้ดูเลยหมายว่าเห็นเห็นชุดชั้นในนะคะมีความแบบว่าลุยๆมันเป็นแบบ detail ผ้าตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองสีนะคะมีสีชมพูแบบว่าชมพู pink แบบชมพูชมพูชมพูบานเย็นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบชมพูนมๆนะคะเนี่ยตัวนี้แบบมีความเหมือนจะตัวเล็กเหมือนจะใส่ไม่ได้แต่ก็ใส่ได้เฉยเลยอะแล้วก็คอของนี้เป็นอะไรชอบขึ้นมาค่ะนี่เป็นไงน่ารักนะทุกคนแบบว่าเซ็กซี่มากเลยอะเออเซ็กซี่แบบลุยๆอะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า ว้าวลายดอกมาเลยนะคะตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะคะเป็น free size นะก็มี smock หลังนะคะมีเชือกให้ผูกข้างหน้าตัวนี้ก็ผ้าแบบว่าเขาเรียกผ้าอะไรทุกคนกวางก็แบบไม่เข้าใจมันเป็นผ้าลื่นๆอะ เหมือนกางเกงผ้าล่มเหรอเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าเกงกีฬาทุกคนเออคล้ายแบบนั้นอะลองไปใส่ให้ดูนะคะชุดนี้ไปละทุกคนคือกวางอะกะสั่งชุดนี้มาเอ้ยอย่างน้อยมันต้องมีแบบว่าชุดที่แบบเรียบร้อยสักชุดในหนึ่งที่มันโป๊หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าชุดนี้คือโป๊ที่สุดแล้วนะคะ คือกวางอกสามสิบหกแล้วถ้าคนที่อกใหญ่กว่านี้บอกเลยว่าใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยกวางให้ดูแค่นี้เพราะว่ากวางกลัวมันจะแบบโดนแบนนะทุกคนคือเนี่ยมันติดไม่ได้ทุกคนค่ะเป็นสม็อกหลังแต่มันแบบว่ามันติดนมมันไม่ได้นะคะแล้วก็แบบเออไม่ได้จริงๆนะกวางพยายามดึงแล้วนะคะให้ดูข้างหลังข้างหลัง เนี่ยเห็นปะกวางดึงจนแบบมันขึ้นไปหมดแล้วอะเนี่ยอันนี้ปิดไว้ก่อนมันก็ได้เท่านี้อะทุกคนคือมันติดไม่ได้จริงๆนะคะจนแบบเนี่ยให้ดูอะยางมันตึงแล้วอะเออคือพอแค่นี้กับชุดนี้เนาะเพราะว่ากลัวช่องจะโดนแบนซะก่อน <laughs> จะติดเหลืองอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบโป๊นิดนึงแค่ใส่อย่างนี้ก็โป๊เข้าไปอีก แต่มันน่ารักนะทุกคนคือแบบในรูปอะคือนางแบบเขาใส่แล้วมันน่ารักเพราะนางแบบเขาตัวเล็กใช่ไหมแต่เราอะว่าเป็นคนแบบมีหน้าอกไงแล้วพอมาใส่จริงๆแล้วมันก็แบบเออมันติดไม่ได้อะนั่นแหละแต่จริงๆแล้วน่ารักมากเลยนะทุกคนตัวนี้มีสองสีนะคะมีสีขาวแล้วก็สีดำสำหรับใครที่แบบว่าตัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็ลองไปหาใส่กันได้นะคะน่ารักจริงตัวนี้ชอบแบบว่าถ้าใส่ได้นี่ชอบเลยอะแต่แบบว่ามันใส่ไม่ได้ทุกคนเสียดายมากๆไปตัวต่อไปดีกว่า ตัวนี้สีขาวนะคะอันนี้เป็นไซส์ L นะคะ อันนี้ที่สั่งไซส์ L มาเพราะว่ามีไซส์เดียวเองนั่นแหละเออจะบอกว่าของแบบว่า pre จากต่างประเทศอะ ของหมดเร็วอะทุกคนแบบมีไซส์เดียวอย่างเงี้ยตลอดเออคือกวางจะบอกอีกอย่างนึงคือตัวนี้มันลำบากตรงที่เราต้องมามัดเชือกเองนี่แหละคืออะไรอะ อ๋อเป็นแบบว่ามัดอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเชือกให้ใส่ข้างล่างอีกสองอันมัดจะได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปลองใส่ดูก่อนนะ เป็นไงคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะตัวนี้มีความใส่ยากนิดนึงตรงเชือกนะคะราคานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทตัวเมื่อกี้ราคาหนึ่งร้อยสิบหกบาทอันนี้คือมันปล่อยลงมาเป็นแบบนี้แต่ว่ากวางอ่ะไม่ชอบนะคะมันไม่สวยเลยใส่ไปมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เอวข้างหลังนะ ให้ดูตรงนี้ใช่ไหมคะมีเชือกมาให้เอาด้านซ้ายไขว้มาด้านขวาด้านขวาไขว้มาด้านซ้ายแล้วก็เอามาใส่รูตรงนี้นะคะเห็นไหมแล้วก็มัดข้างหลังนะคะก็จะได้แบบเซ็กซี่แบบว่าเบาๆนะคะก็ไม่เบาอะโชว์ขนาดนี้นะ เออก็น่ารักอยู่นะทุกคนมองข้างหน้าก็ดูไม่โป๊ดีหรอก มองข้างหลังเท่านั้นแหละ เออโชว์อะไรขนาดนั้นแล้ว เฮ้ยตัวนี้แบบว่ามันเก๋นะทุกคนใส่แบบไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยเออเลิศนะปาร์ตี้ไหนก่อนช่วงนี้โควิดพักไปตัวต่อไปกันดีกว่านะคะเหลือสองตัวแล้วอ่ะสองตัวสุดท้ายจะใส่แบบคู่กันเลยนะเพราะว่ากวางตั้งใจแบบว่าเอาเสื้อกับกระโปรงเนี่ยมา match กันนะคะแต่จะใส่คู่กันเลยโอเคทุกคนตัวนี้นะคะกวางสั่งเป็นแบบว่าเสื้อยืด oversize นะคะสีขาวแบบเป็น crop นะคะกับกระโปรงนะคะลายเสือดาวสีดำนะคะเป็นผ้ายืดเหมือนกันเลยทุกคนมาแบบเป็นผ้ายืดแบบตัวเลยอะอันนี้กวางสั่งไซส์ S มานะทุกคนแต่แบบเอวมันเป็นเอวแบบยางยืดอะเออมันน่าจะแบบจะใส่ได้แบบว่าเยอะอยู่มันก็มีหลายไซส์อยู่นะคะทุกคนอันนี้ไปเลือกกันได้มีหลายสีเลย เสื้อนะคะ oversize เป็นแบบว่าเสื้อยืดสีขาว ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะทุกคน เอ้า อันนี้แพงสุดนะคะ กระโปรงลายเสือตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ หนึ่งร้อยเก้า บาทมีแหวกหน้านะคะ มีสองสีนะคะ มีสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ ไปลองเลือกดูกันได้ นี่กวางสั่งไซส์ S มานะทุกคน แต่แบบมันเป็น L L เอวยางยืดนะคะ น่าจะใส่ได้มากกว่านี้ เออ คือกวาง เอว ยี่สิบหก นะคะ ใส่ได้แบบพอดีอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปแกะลองครั้งที่สามนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าจากต่างประเทศนะคะกวางจะบอกว่าสำหรับกวางนะ รู้สึกว่าแบบมันรอนานนิดนึงนะแบบมันสองอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็รอนานแล้วคือผ้าที่ได้มันก็แบบไม่ได้แตกต่างจากของที่กวางเคยสั่งมารีวิวแหละแบบของที่กวางเคยสั่งมารีวิวแบบมันยังจะดูแบบหนากว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือผ้าแบบค่อนข้างบางแล้วก็แบบเนื้อผ้าแบบชุดว่ายน้ำอะใส่แล้วมันก็ดูใส่สบายนะมันก็ดูพิ้วๆดูใส่สบายดีแต่แบบไม่แย่นะทุกคนเออใส่ได้แบบโอเคเลยมันสวยแบบมันพิ้วมันแบบเป็นผ้าแบบพิ้วๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับคนที่แบบว่าชอบแต่งตัวที่แบบว่าสบายๆเนี่ยคือแบบสบายเลยใส่แบบใส่ได้เลยอะมันก็สวยดีนะคะเข้าทรงสวยดีก็จะประมาณนี้แหละก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางนะคะติดตามทั้งแบบ Instagram แล้วก็ฝากร้านด้วยนะคะร้านกวางเองร้านขายคอลลาเจนกับวิตามินซีนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้แล้วก็ติดตาม Fanpage ด้วยนะคะกวางก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนคลิปนี้กวางอาจจะบอกว่าแต่งออกมาไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าแบบเพิ่งตัดผมมาได้แบบไม่กี่วันแล้วมันไม่เข้าที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะคะแต่ก็แบบพยายามจะเต็มที่กับทุกงานนะคะไปแล้วนะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะต่อไปอยากให้กวางแบบแต่งตัวลุคไหนหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรนะคะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย